กูละเสียว
เดี๋ยวจมน้ำระเบิดอะ
เสียวระเบิด
แอดครับ ครูนี้ไม่ดีเลยนะครับ รถ จมรถโดนน้ำระเบิดไปแล้วครับ
เอาฟาวเดอร์มาตั้งตรงนี้ไหมตั้งแบบทำเป็นสะพานข้ามน้ำ
ก็ดี
เวลาเราจะไปทำอะไรออกไปไหนนะตกตลอด
ว่าไม่ตกอะไรเหี้ย แหลกตลอด ไปไหนกูก็แหลก
กระตุกได้เลยนะ
เก่งจริงเลย ลงไม้หรือวันบ้านคน ลงไม้ ดูไม่รู้เรื่องอะนะเอาแต่เหล็กอย่างเดียวนะ หาซากรถอย่างเดียวเลย เหล็กโบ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 เหล็ก แหลกเดี๋ยวผีตบตายแน่นอน
มีตัวระเบิดไหมเนี่ย
ใครก็ได้ลงไปเคลียร์ให้หน่อยแหลก เฮ้ยรถจะติดไปนะ
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
โอ้ยเหี้ยเอ้าโดนตบกระเด็นกลับมาในรถ
ก็แหลกกันดิ
ผมออก ผมออกมาได้เลย
กูออกไม่ได้เหมือนกัน
ขยับดิขยับ ลงก่อนคนหนึ่ง
โอ้ยเหี้ยผีกระเด็นนู่น โอ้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 
เฟรมเรทเฟรมเรท
ไม่ต้องจอดข้างในก็ได้
คนลบคน ใจเย็นๆนะใจเย็นๆบอกให้ใจเย็นๆ
มึงจะรีบลงมาทำไมวะ
อยู่ข้างบน ดับไฟรถไม่โดน ไม่โดน
กลางอากาศ
ดับไฟท้าย ดับแล้ว
ไอ้เชี่ยเอ้ย พวกมึงอะไรนักหนาวะเนี่ยเอ้าแล้วกูเป็นอะไรนี่
ไม่ ปันดิ
ไอ้เหี้ยน่ารำคาญเว้ย อะไรนี่มา อืมอืมอืม อืม
ตายตายตาย
อืม
หลังหลังหลัง
มึงอย่ามาใกล้กูดิมึงว่ายน้ำอีกแล้ว
ฉันทำอะไรไม่ได้นะ จริงก็ต้องนั่งอยู่ในรถนะ
มึงว่ายน้ำไอ้เหี้ย อีดำ
เอ้ยรถเข็นอีกแล้วอ่ะอยากได้อ่ะ
เอามา
อุ้ยอุ้ย เย็ดแหมมเย็ดแหมม
ได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยกูอย่างแหลกเลยสัตว์แม่งเฮ้ยเซิร์ฟเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เย็ดแหมม ไม่ไหวแล้วเว้ย แม่ง ไหวแล้วนะ
โอ้ลุม
ไม่รู้
เราร้อง
ดวงเหล็กอย่างเดียว ทำที่อะไรไม่ได้
ลำร้องอะไร ลำร้องอะไร
ผีมาเนี่ย แหลกแหลก โอ้โหขาหักเลยไอ้สัตว์
ภาพอ่ะ
ดูในโรงรถยังอ่ะ
ดูแล้วดูแล้ว ได้น้ำมันไปเติมรถมาหน่อย
กล่องด้วย หายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
Healing Factor เหรอ
เอายา เอายาปะ
มาเอามาทำไมหายแล้ว
ไหนก็เลิก
หายโคตรไวอ่ะเหี้ยขาหัก
มีแว่นตาที่มึงชอบแล้ว
ไป ครัวเหล็กกันต่อครัวนี้มีแต่เหล็ก
ไอพี่จา
นัดหมดยัง
ไปอัพคอมอยู่ไงวะ ไม่เข้ามาเลย
รถตรงนี้ดูยังแนวมินข้างล่างเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้วผมดู
หลุดจนเบื่อแล้วสินะ
ได้มาครึ่งกระเป๋าอ่ะเด็ก
โบสแต็กไปเลยนะ
แตกไปละ
จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ โบว่าแม่งโตเปลืองเลย
แล้วทำไมกูสแต็กไม่ได้ต้องเอาไปสแต็กที่ตัวก่อนใช่ไหม
ถ้าสแต็กไม่ได้ต้องดู มันเป็นอันเดียวหรือเปล่าอันเดียวต้อง
มาเด้อล่าผีมาเด้อ
5 ทุ่ม 40ยี่จะรีอีกแล้วเลยเนี่ย
เอาไปยัดในบ้านก็ได้นะ ไป อ่ะขึ้นรถไม่ได้
เอาไปนัดขึ้นรถดิ
อ๋อมันอยู่ไหน
ขึ้นรถไม่ได้
อ๋อ
เอาไอ้สัตว์ค้าง ไม่มันต้องตกเลยเนี่ยไอ้เหี้ย เรื่องเวลา
ตกหนักด้วย
โอ้มีรถคันใหญ่ด้วยนะ
รู้แล้วผมรู้
อืม
เออ
ไอ้เหี้ยอีกแล้วเลย อุ้ยจะตำตรงนี้เข้าไปนะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เนี่ยก็ในรถนี้มาก็ได้อีกสักกำแพงหนึ่งเลย
ออกซ้ายออกซ้าย ขึ้นไม่ไหวออกซ้าย ซ้ายเลยถนนข้างล่าง อย่าขึ้นไม่ไหวอะ
โอเคนะ นี่คือมันกำลังจะเช้าหรือมันกำลังจะตกดิน
กำลังจะตกดินมั้ง น่าจะกำลังจะตกดิน เพราะทางเนี้ยทางบ้านเราเป็นทิศ นั่นก็ต้องเป็นตะวันตก
แค่หมานี่ ยัดเลยยัดเลย
กล่องมีไหมล่ะ
คาบเอาก็ได้
แม่งขาดกล่อง
เดี๋ยวกล้องเข้าคาบเอาก็ได้ เอาเหล็กยัดเลย
เอาโบะไม่พอ โบะละ8
ก็เอาเหล็กยัดไปก่อนไง
ไปหมดแล้ว
ในรถอะ หมดยังในรถ
บอกเลย
ขึ้นไปทำไมวะไอ้เหี้ย
ตะปูครับ ไม่เก็บมาเลย
เนี่ยนะอะไรนะ เลขหมดยัง หมดแล้วใช่ปะ เอารถไปเก็บกัน
มืดที่เหี้ยเลยโอ้โห
มองไม่เห็นอะไรเลย
มืดงั้นก็